พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลือก มาเบิงควายนะครับ ผู้ใดหา ควายแม่ลูกทรงลูกใจลูกดีๆ พี่น้องเฮา เมื่อนี้มีมานำเสนอให้พี่ให้น้อง อ่าได้พิจารณาเบิ้งนะครับ มามาหูจักกับเจ้าของควายซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
น้องกิ๊กค่ะ
อ่าที่ยุที่ยุครับ
บ้านวังทอง บ้านวังทอง
บ้านวังทอง
ตำบลห้วยเตย
ห้วยเตย
อำเภอกุดลัง
ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ
จ้า
โอ้
เอาของงามมาให้มึง
นั่น ตามคำเรียกร้อง
ตามคำเรียกร้อง
ของพี่ของน้อง นี่พี่น้องเฮา
อ่ะยื่นยื่นมันห่วงหยา
ปาดพี่น้องครับ เอาเฮาเทียมีพี่มีน้องสนจิตสนใจขอเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
เบอร์ไล่พร้อมด้วยค่ะ
เบอร์นี่เป็นทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์
แมน
ถ้าเทียมีพี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างประเทศเพิ่นว่าสะดวกที่จะโทรเบอร์เนาะ
จ้า
ก็ add ไลน์มาเบอร์นี้
จ้า
แล้วก็ โทรคุยกันเอาพี่น้องเฮา เนี่ยมีมาเปิดสู้พี่สู้น้อง โคมเดียว
โคมหนึ่ง
หนึ่งโคม
กับหน่อยๆสวยๆ
อันนี้ละหนึ่งโคมครับนี่แม่ลูกนี่ละนี่
นี่ละโคมหนึ่งกับหน่อยๆสวยๆนี่
อันนี้อันนี้แถมติตัวนี้
อันนี้แถม
พี่น้องเฮาหลังแตกอ้ายป้ายครับเบิ้ง น้ำนมยังไงคือดียังไงแต่น้ำนมแมวป้าดพุ่นน่ะ
สู่ได้นั่นสู่กล้องได้นั่น
เอามาเล่นกล้องแล้วบัดมาเล่นกล้องแล้วบัดนี่ มันเป็นตะหู้แท้
หูตัวจ้า
เอามาเบิ้งแม่ก่อนบัดนี้เบิ้งแม่ก่อนเอาจับดีๆครับ
เอาเอาแม่กับห้อมกินหยา
นี่พี่น้องเฮา
อ่ะยื่นยื่น
เปิดไลฟ์ไปไหนก็คมนี่
หนึ่งแสน สามหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นกับห้าพัน
จ้า
อ่าเป็นควายลูกที่เท่าไหรครับนี่
ควายลูกหนึ่งค่ะ
ลูกแรกเนาะเป็นลูกแรกเลยเด้อพี่น้องเด้อความสูงเลยครับ
แมน ความสูงประมาณร้อยสามแปดสามเก้า
สามแปดสามเก้าร้อยสามแปดประกันได้เนาะ
จ้ะ ประกันให้ร้อยสามแปด
อ่าแม่เขาตัวตัวนี้นี่เป็นมีเสื้อสายลายรองมันนะครับเนื้อหนังดีแท้
แม่เขาเป็น ลูกเบิ่มได้จ้ะ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะตัวนี้เนาะ
จ้าจ้าลูกสาวเบิ่มพันล้าน
เนื้อหนังโผดแล้วพี่น้องเฮาลามพร้อมเด้อตัวนี้นะครับเอาเบิ่งอัตลักษณ์เขานะครับ หัวกระบาลเปิดดีเนาะ
จ้าเปิดดีนะสวย
อ่าก้นเขาควายใหญ่นะครับหน้าสวยเลยนะครับอ่าตาแต้มเงยขึ้นครับ
เงยขึ้นหน้าตาแต้ม
ตาแต้มครับแก้ม
แก้มจ้ำมาอีกแล้วนั่นมาอีกแล้ว
แก้มสองจ้ำ ข้อนี้สองอ่องสามอ่องตัวนี้ไหม
จ้าแมน
บุ้ยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะแตกโบย่างดีนะครับ พุ่นน่ะ กำไรหนาหลังครบเลยเนาะใส่ถุงเท้าขาวกำไรหนาหลังครบเลยพี่น้องเฮา
จ้า
อ่าจุงมาพี่ครับจุงมาบางอย่างสั้นๆครับจุงมาเลย
มันนั่นห่วงหญ้าดิ <coughs> กำลังกินหญ้า
ครับ ให้พี่น้องเบิ้งเล็บเบิ้งหยังมานำจับยืนขึ้นดีครับ
อ่ะยืน
อ้าวบ้านพี่น้องเฮา มาเบิ้งเล็บครับเล็บบ่ครบบ่ขี้
เล็บ เล็บความดีเล็บงุ่มดี
เล็บงุ่มดีพี่น้องเฮาพุ่น โอ้เทิงหน้าเทิงหลังยังสวยเลยเนาะ
สวยค่ะสวยหางกะลาม
พวดน่ะพี่น้องเฮา หางนี่พวดแล้วปานมาก
เนื้อ จ้าเนื้อดีหนังดี
เนื้อหนังดีพี่น้องเฮา
หน้ากระสวย
โอ้หางปานมาพี่น้องครับเบิ่งเอาพุ่น
หางลามไหมจ้า
โอ้แข้งขาดีร้อยสามแปดสามเก้า
ร้อยสามแปดสามเก้างามๆเลยมื่อนี้
ประ ประกันได้ร้อยสามแปดเนาะ
จ้า
เบิ่งนมก่อน
ย่านกล่องจังหน่อยอ่ะอีหลายอยู่อยู่อยู่
หลายหลายยอดเบิ้งพุ่นนม สีชมพูต้องตัวเนาะ
น้อยสมพวงตอง
โพดแล้ว บู๊ยลูกแรกอายุเขาก็สีคือเป็นควายสดๆอยู่เนาะ
จ้าแม่น
ได้เฉียวคู่เนาะ
แขว คู่ เอามึง อาปากอาปากแขวคู่สองกำลังผลกำลังกัน
เอาเฉียวคู่กำลังปง
เออแม่นจ้า
โอ้เฉียวคู่แรกเป็นควายเฉียวคู่แรกได้พี่น้องเด้อ
กำลัง จ้า
ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับคู่สองเพิ่นกำลังปงนะครับ
จ้า
นี่พี่น้องให้เบิ่งเอาพี่น้องเฮานี่ อ่าตำนี้สิมีอยู่น้อยหนึ่งที่น้อยเนาะ
มีน้อยนึงค่ะมีมีน้อยมีน้อย
ตำนี้มีเสียกินนะแต่มันเศร้าตัวนี้
จ้าจ้าบ่หลายเด้
โอ้น้อยเดียวน้อยเดียวพี่น้องเฮา
น้อยๆบ่ ถือว่าบ่บ่บ่หลายดอก
ถือว่าตำบ่นี่เนาะ
จำบ่กิน
ตำบ่มีเนาะ
จ้าไปแล้วลูก
นี่พี่น้องเฮาเอาปล่อยปล่อยเขากินยาเลยครับบ้านนี้
มึงกินหญ้าได้บ่นี่
ไปไล่ลูกมาครับไปไล่ลูกมาเดี๋ยวผมไปท้ายแม่ไปถ่า ไปไล่ลูกมาหาแม่เลยครับบ้านนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นกับห้าพัน
แม่นจ้า
ราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮาราคานี่คุยได้บ่นี่
คุยได้ต่อได้
คุยได้ต่อได้ส่งฟรีฮอดไส
ส่งฟรี สองร้อยโล
สองร้อยโลพี่น้องเฮา จากเบื้องบ้านเพิ่นไปนี่ก็ซ้ำทั่วอีสานล่ะพี่น้องครับนี่เพิ่นส่งฟรีเด้อพี่น้องราคานี่นะครับ อ่าเพิ่นกำลังไปไล่ลูกกันมา ควัน ลูกลูกไผก่อนตัวนี้
โตโตนั่นลูกช้างอุดรนะจ้า
ตัวลูกนี่เป็นลูกช้างอุดรเนาะ
ประมาณ สามเดือน
นี่พี่น้องเฮา ควายน้อยสามเดือนป๊าดหอบขามาเกิดตั้งแต่เฮ้ย
อายุเพิ่น
หนาคือคมบางแน่แท้
สวยขาเงา
อุ้ยหนังคอเนาะ
จ้า
โพดแล้ว โอ้น้ำนมดีแห้งพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับหลังนี่ปูเติดเลยพี่น้องเฮาพูนน่ะ พูน ขวัญยางสวยเนาะ
สวย
หาบเงินหาบทองมีคูหนึ่งเลยนะครับตกสวงตกสบาบมีคูหนึ่งเลยพี่น้องเฮานี่หาบมาใส่กันเลยยางสวยเลย มาเบิ้งข้อมาเบิ้งหน้าตามาเบิ้งทางเขาเขานะครับ ปูมีขวัญสองทางหนึ่งดอกเนาะ
จ้า
แข้งขายาวๆพี่น้องเฮา ว่ามันสิหอมพ่อเม็ดละทีเนี่ยพูดอ่ะ
ลูกก็งามแม่ก็งาม
ถ่ายสูงเกิงเดืองเลยพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ๆพี่น้องเฮาเบิ่งเอา เป็นแต่ใหญ่นะครับตัวนี้ พัฒนาง่ายเพราะว่าแม่เขาก็สิ อ่าแม่เขาเป็นลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่เป็นลูกเบิ่มจ้า
อ่ามีเสือมีสายมาแล้วพี่น้องเฮาเราก็ตัวนี้เป็นสร้างอุดรพี่น้องครับ โอ้เงาหางพี่น้องมึงเอา ปื
หูหูเด้บายได้
ด หัววะ
จ้า
มาเกาไอพี่น้องเบิ่งแน่นี่
บายได้เด้เพิ่นบ่ตื่นคน เห็นคนนี่ย่างหาเลย
นี่
ย่างหาคนงอกงอก บายได้หมด
อืมหูตัวเนาะ
จ้ามังข้อนี่เปียง
ว้าย
ผูกโบพร้อมเพีย
ผูกบัวพร้อม
สาวรจนาใส่โบแดงให้
อาเทียมีพี่มีน้องมักนี่แถมให้บ่โบนี่
แถมแถมไปเลย
แถมไปเลยนะครับ
จ้า
คันผู้ใดซื้อทางเลยได้นะครับพี่น้องเฮาแต่ซื้อทางจังหวัดอื่นก็อาจสิบ่ได้เนาะ
ได้แถมไปเลยค่ะ <laughs> บ่ได้แถมไปเลยเนาะ
โอ้ พูดนะพี่น้องเฮา
คุณน่ะ
ปาดสองจิ้มตัวเนาะสองสันเนาะ
เฮ้ยคุณน่ะ
จิ้มสองสันพี่น้องเฮา โอ้ยเบิ่งเงาหางเพิ่นพี่น้องครับ
หูหูค่ะหู
ปืด
กันแม่นขี้ก็สิขี้ได้พุ่นละนี่มันมันหูมันหูโพด
ชี้ได้ รับประกันชี้ได้ทุกตัวควายนั่นแต่แต่ตกบ่ตกอีกเรื่องนึง
แม่นมันหู ตกบ่ตกอีกเรื่องนึง
โอ้ปั่นเขาจี้ใหญ่คนหน่อยตัวนี้พี่น้องเฮาเบิ่งเอาพุ่น นี่นะครับปั่นเขาจี้ใหญ่นี่ นี่ ปั่นเขาจี้นี่เป็นแต่ใหญ่แห้งพุ่นน่ะหน้าคมคมพี่น้องเฮาอัตลักษณ์ดี เบิ่ง
บัดนี้เห็นหมาเด้บัดนี้
มันเล่นน้ำหมาสิบัดนี้
สิไปตามหมาเด้บัดนี้ไปหยอกหมาเด้บัดนี้นั่น
<laughs> ไปแล้ว
นั่น
เอาแล้วไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
<laughs> หมอกหมอกหมอก
ไอ้ไอ้ไอ้ ไปแล้ว หมาอะไรสมปืนบ่
<laughs>
เขาเล่นดีไรเกาข้อไว้ครับเกาข้อไว้พาดกว่าหน่อยตัวนี้แม่ มาขายาวดีเนาะขาหลังเหยียดดีพี่น้องเฮา
เก่งเก่ง
ป้องแข้งป้องขานี่ย่างสวยเลย
คุ้ยตัวนี้เก่ง
โคตรอ่ะ เบิ่งเอาพี่น้องครับ อู้ขัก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 อ่ะเขาเนี่ยหมาได้พี่น้องนะ
<laughs> แนมหมาคือแนมตากล่อง
ห่วยเจ้าสวัสดิ์ตะกองเป็นหมาเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> โอ้หนาคมดีพี่น้องเฮาสร้างอุดรนะครับข้างอยู่ๆเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ โอ้ยทางเขาหัวโหนกหัว
เอิ้ง
หัวตอหัวหมอดีเนาะ
แม่นจ้าคุณน่ะ
โอ้ขาไหม
หูหูเอาไปเด้อผู้ใด
ขามันใหญ่กว่าคนตัวนี้
จ้า ผู้มัก
อื ม
มุกน้อยๆหูหูนี่รับประกันเลยตัวนี้
พุ่นน่ะพี่น้องเฮา โอ้คักคัก แน่นอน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  บ้า หูดีพี่น้องเฮาเชื่องดี
หูหู แม่ก็กินหญ้าดี
อืมเบิ่งพี่น้องมึงเงยจักเถื่อเลยนะครับ แม่เขาเนื้อหนังดีเนาะ
จ้าแม่น
เอามีตัวเดียวมีโคมเดียวกันให้ท้ายให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
เอาแม่งามๆจ้ะค่ะ
แบบ ชัดๆเลยนะครับพี่น้องเฮา
มันนั่น เอา
มันก็กินหญ้าเนาะ
มันกินหญ้า
มึงเนี่ย ปุ่มหญ้าปัวปัวอยู่
เอานิ่งๆนิ่งๆ
อ่า ยืนนิ่งๆเราคนบ่ต้องมายืนบังกล้องครับคนบ่ต้องยืนบังกล้องนั่นเห็นบ่ควายหน่อยมัน
เนี่ยนั่งซั่นเด้อนั่นนั่น มันสิมาจอบเหยียบตีนกันตัวนี้
เออ เออให้ท้ายควายครับบ่แม่นบ่แม่นท้ายคน นี่ โอ้โคมนี่ได้การพี่น้องเฮาพูดอ่ะ ยืนงามไหมลูกยืนงามแน่
ยืนถอย ลูกกับพ่อลูก
โอ้หมาสั่งว่ามากัดกันรอมุนี่แท้เหรอ แต่ก็หมากัดกันเรายืนเบิ่งดีๆดิโอ้แม่มันอ่างเลิกอ่างลามดีพี่น้องเฮาพุ่น เลิกลามดี
ยืนดีๆเพิ่นเมืองงามๆ
เอิกของเผายังไงเนาะ
จ้า
กำไรนี่ครบทั้งสี่ขา
แมน
เล็บบ่มีครบบ่มีขี้ เล็บน้อยก็กอดดีโพดแล้วพุ่น
นั่นมาแล้ว
เอาพี่น้องมักจังได้กะโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นพี่น้องเฮานี่ นั่นเอาไปเลยครับไปเลยไปเล็บยารถ
มาวนเหยียบตีนคน เอาไป
นี่ตามเบอร์โทรเบอร์ไลน์ที่ให้ไว้เนาะ
จ้า
อ่าพูน
ใบหลอดครบเด้อค่ะ
เอกสารมี
ครบ
ครบเลย
จ้า
นี่พี่น้องเฮาเอา
เอกสารมี
จัง
พัฒนาให้แล้ว
โอ้ย
ทั้งแม่ทั้งลูก
หางไหม เอาจังพูดคุยราคาต่อรองกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ